ของเซลล์ที่มันเกิด ผิดแปลกนะฮะจากการพฤติกรรมการบริโภคการสะสมสารพิษอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งเซลล์ตับนะครับตับก็เป็นเซลล์นะฮะเป็นองค์ประกอบส่วนเล็กที่สุดเซลล์ตับมีการเปลี่ยนแปลงมีการอักเสบมีการพัฒนานะครับจนสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเนื้อร้ายนั่นก็คือมะเร็ง หรือบางคนมาจากการสะสมสารเคมีนะฮะสภาพเซลล์เซลล์ตับเนี่ยที่ผมให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยฮะมันโดนสะสมด้วยยาเคมียาสะสมด้วยมะเร็งต่างๆสุดท้ายแล้วสภาพเซลล์ตับมันก็เลย พัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายนั่นก็คือเซลล์มะเร็งนะเพราะฉะนั้นเมื่อตับเริ่มมีปัญหาตับเริ่มแย่ตับเริ่มมีพัฒนาเป็นเซลล์เนื้อร้าย มันก็จะส่งผลให้กระบวนการทำงานของตับ แย่เลย นะครับ ปัญหา มันก็เลยจะทำให้ผู้ป่วย เริ่มมีอาการแย่ครับเซลล์ตับเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าหมดเซลล์ตับตับ เซลล์ดีนะฮะถ้ามันหมดเมื่อไหร่ นะครับ ชีวิตไม่รอดแน่นะฮะหมดตับชีวิตหมดนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเซลล์ดีของตับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ตับเป็นอวัยวะที่สามารถ เขาเรียกว่าซ่อมสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ภายในสามสัปดาห์ อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาสะสม แต่ถ้าเราสามารถจัดการแล้วขับมันออกไล่มันออกนะฮะ ล้างมันได้ นะฮะร่างกายก็จะมีพื้นที่เซลล์ดีก็จะมีพื้นที่ในการซ่อมสร้างตัวเองขึ้นมาทดแทน ไอ้สิ่งที่มันเป็นก้อนมะเร็งก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้สิ่งที่อยู่รอบๆก้อนมะเร็ง นะครับมันก็จะเป็นเซลล์ที่เสื่อม เซลล์ที่อักเสบเซลล์ที่มีปัญหา แล้วก็พวกสารพิษสารตกค้างที่อยู่ในสภาพตับเนี่ยครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะจัดการออกจากร่างกายได้ เราสามารถที่จะดีท็อกออกไปได้นะครับคือวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้แล้วทุกท่านจะได้มองเห็นภาพส่วนเซลล์มะเร็งนะครับเมื่อสภาพตับดีขึ้น อย่างที่ผมบอกครับเมื่อตับดีขึ้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้นด้วยก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยที่อาศัยตับอยู่เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในการจัดการ ไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆเชื้อโรคต่างๆมันก็จะช่วยให้ลดขบวนการปัญหาของการติดเชื้อแทรกซ้อนสำหรับคนที่มีปัญหามะเร็งตับ แต่ไอ้ส่วนที่เป็นก้อนมะเร็งต่างๆเราก็ต้องสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาเราต้องสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันมาจัดการเพราะฉะนั้นการดูแลมะเร็งตับนะครับ อย่างรวดเร็วที่สุดคือต้องทำให้ตับสะอาดแล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกัน นะครับหลักการง่ายๆอยู่แค่สองอย่างแล้วธรรมชาติของร่างกายก็จะซ่อมสร้างเซลล์เซลล์ดีขึ้นมาเมื่อเซลล์ดีขึ้นมาเป็นเซลล์ที่แข็งแรง ที่ผ่านมานะครับลองนึกภาพนะฮะเซลล์มะเร็งเนี่ยครับมันสามารถลุกลามไปเป็นเซลล์ข้างๆได้ง่ายมากเพราะอะไรครับเพราะเซลล์รอบๆมะเร็งตับนั้นเป็นเซลล์ที่อ่อนแอเป็นเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อักเสบเซลล์ที่โดนทำลายเพราะฉะนั้นมะเร็งตับก็เลยลุกลามไปได้ง่ายแต่ถ้าขบวนการซ่อมสร้างนะฮะเกิดเซลล์ดีขึ้นมามากมาย นะครับล้อมเซลล์มะเร็งไว้ เซลล์มะเร็งก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการกับเซลล์ดีได้นะครับเพราะเป็นเซลล์ที่แข็งแรง นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการนี้มันเป็นขบวนการที่ซึ่ง ตัวโภชนะเภสัชสารอาหารบำบัดที่เราจะคุยกันวันนี้สามารถทำเรื่องนี้ได้